สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายขาโลดนะคะ คลิปนี้คุณยายมีบอนสีมาแบ่งปันอีกแล้วนะคะ โปรเคลียร์ตู้เลยนะคะ เป็นชุดเซตแล้วก็เป็นต้นนะคะ มีต้นไซส์กระถาง 4 กับไซส์กระถาง 6 ไซส์ตั้งแม่นะคะ ค่าส่งเหมาเหมา 70 บาท แพ็คใส่ตะกร้าส่งไปรษณีย์เอสนะคะ มีแต่ระบบโอนอย่างเดียวนะคะ ส่งวันเสาร์นะคะ ขอคนรอได้นะคะ คุณยายเลี้ยงน้องให้ก่อนนะคะ สนใจโทร add ไลน์เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ เดี๋ยวมาดู ชุดจัดเซ็ตโปรเคลียร์ตู้ของคุณยายนะคะ วันนี้คุณยายมีมาแบ่งปัน 5 ชุดนะคะ ราคารวมส่ง 300 บาท มีทั้งหมด 6 ต้นนะคะนี่นะคะ หน้าไม้แต่ละต้น แต่ละชุดนะคะ คุณยายจะมี ไม้ มีชื่อไม้ป้ายไม้ด่างไม้กัดสีนะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะแคปหน้าจอว่าชอบ ชุดไหนนะคะ ค่าส่งรวมค่าส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ 6 ต้นแต่ในแต่ละชุดนะคะ เดี๋ยวมาดูชุดที่ 1 ประกอบไปด้วย เทพสายลุงนะคะ นี่น้องไซส์ขนาดนี้แต่หน้าน้องสวยนะคะ เทพสายลุง เจ้าสาว หิริพูนชัย ชายชน ทรัพย์พุนผลลุ้นนะคะ แต่น้องโตแล้ว แล้วก็ต้นที่ 6 ต้นที่ 6 รัตนรุ่งเรืองนะคะ น้องฟอร์มสวยนะคะ เลี้ยงไปน้องอาจจะเปิดหน้าป้ายหน้าด่างเพราะแม่น้อง ด่างน้องป้าย ชุดที่ 2เทพไฟลุงนะคะ นี่น้องป้ายน้องด่างนะคะ ต้นที่ 2 9 ทับด่างนะคะ นี่ น้องโตแล้วไปกับอัพไซส์น้อง แล้วก็นพเก้าด่างนพเก้าป้ายนะคะไซส์โตแล้ว แล้วก็ ต้นนี้หลักชัยนะคะ เป็นบอนกลับ แล้วก็ เกาะเกร็ดลุ้นนะคะ แล้วก็ศิลาหุ้มทองแผง ไซส์โตแล้วนะคะ ต่อไปมาดูชุดที่ 3 ชุดที่ 3 รัตนรุ่งเรืองนะคะ นี่ใบนี้น้องเปิดหน้ามาแล้วนะคะ รอลุ้นใบใหม่น้องนะคะ เพราะแม่น้องป้ายแม่น้องด่างนะคะ รัตนรุ่งเรือง มงกุฎจักรพรรดิด่าง แล้วก็ศิลาหุ้มทองแผง แล้วก็คุณหญิง ถ้าป้ายน้องจะเป็นเจ้าสาวนะคะ แล้วก็ 9 ทับลุ้น ทรัพย์พุนผลลุ้น เลี้ยงไปเดี๋ยวน้องจะเปิดหน้านะคะ เพราะแม่น้องป้ายแม่น้องด่าง ชุดที่ 4 รัตนรุ่งเรืองนะคะ ต้นนี้น้องป้ายนะคะ นี่น้องด่างมาแล้ว แล้วก็มี อะไรอีกไม่รู้2ต้น แต่เหมือนจะเผือก นี่นะคะไซโตแล้วนะคะ รัตนรุ่งเรือง มงกุฎจักรพรรดิด่างนะคะ ธาตุบางแก้ว ริมขอบฟ้านะคะเนี่ยไซส์โตๆเลย เอาไปก็อัพไซส์ให้น้อง ต้นนี้เป็นลูกไม้นะคะ ต้นที่ 6 ทรัพย์พุนผลลุ้นนะคะ รอ หลอดใหม่น้องเผื่อน้องจะ เปิดหน้าด่างหน้าป้ายมา แล้วก็ชุดที่ 5 มหาชัยนะคะนี่น้องป้ายทุกใบมหาชัย แต่น้องไซส์ขนาดนี้ แล้วก็เมืองเกาะเกร็ดด่างนะคะ นี่นะคะเกาะเกร็ดเจน2น้องด่างนะคะ แล้วก็ศิลานักปราชญ์ ใบใหม่น้องชมพูมาแล้วเนี่ยไซส์โตแล้วนะคะ แล้วก็เทพสายลุง นี่ค่ะหลอดใหม่น้องเหมือนจะเหลืองๆมาแล้วนะคะนี่ ไซส์โตแล้วนะคะ เทพสายลุง แล้วก็ หนึ่งตะวันพันดาวนะคะ เป็นบอนกัดสีนะคะ ใบน้องโตมากเป็นบอนใบกลม แล้วก็ต้นสุดท้าย 9 ทับด่างน้อยนะคะนี่ นี่นะคะน้องด่างน้องด่าง โตแล้วนะคะ เอาไปกับอัพไฟน้องนี่นะคะ หน้าไม้ทั้ง6ทั้ง5เซต ทั้ง5ชุดนะคะ ชุดละ300บาทรวมส่งนะคะ แพ็คใส่ตะกร้าส่งไปรษณีย์เอสนะคะ สนใจชุดไหน ไลน์โทรมาหาคุณยายเลยนะคะ ส่งวันเสาร์มีแต่ระบบโอนนะคะ แคปหน้าจอมานะคะ สนใจชุดที่1ชุดที่2หรือว่าชุดที่3ชุดที่4ชุดที่5นะคะ เอาไปหัดเลี้ยงนะคะสำหรับคนอยากลองเลี้ยงน้องเอฟต้นราคาเบาๆไปลองเลี้ยงน้องก่อนนะคะ ถ้าเลี้ยงแล้วชอบ เพลิดเพลินก็ค่อยเอฟต้นราคาสูงๆไปเลี้ยงนะคะ ตอนนี้อยากลองเลี้ยงอยากหัดเลี้ยงก็เอฟต้นราคาเบาๆไปเลี้ยงก่อนคุณยาย มาแบ่งปันให้ไปลองเลี้ยงนะคะ เพราะของคุณยายล้นตู้แล้วคุณยายจะลองหัด เพราะลูกไม้ดูคุณยายไม่มีตู้อบน้อง คุณยายเลยเอามาแบ่งปันนะคะ ชุดละ300นะคะ มี5ชุด ต่อไปเป็นชุดที่หน้าเทพๆเป็นต้นเดี่ยวนะคะ ค่าส่งเหมา70 บาท แพ็คใส่ตะกร้าส่งไปรษณีย์เอสนะคะ ส่งวันเสาร์ขอคนรอน้องได้นะคะ เดี๋ยวมาดูราคา50 บาทก่อนนะคะ50 บาทรักเอยนะคะ ด่างน้อย ต้นที่1ต้นที่2ไก่แก้วสวรรค์นะคะ ต้นที่3พรเจ้าสัวนะคะ พรเจ้าสัวป้าย แล้วก็ลูกไม้หน้าชมพู ธาตุบางแก้วหน้าชมพูมี2ต้นนะคะธาตุบางแก้วต้นละ50 บาท แล้วก็ ต้นนี้ คุณยายไม่แน่ใจ นี่นะคะ ต้นนี้ ถ้าชอบก็บอกว่าต้นที่คุณยายบอกไม่แน่ใจ แต่ใบน้องสวยมากเลยนะเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นรัตนรุ่งเรืองลุ้นหรือเปล่า แล้วก็ ต้นนี้หน้าเมืองนนแผงนะคะ น้องด่างนะคะ50 บาท แล้วก็1ตะวันพันดาวนะคะเนี่ยน้องเริ่มกัดสีมาแล้วไซส์โตแล้วนะคะเนี่ย50 บาท แล้วมาดูต้นราคาหลักร้อยมณีล้อมเพชรแผงนะคะนี่อยู่ในไซส์กระถาง4นะคะ น้องป้ายน้องด่างนะคะ100 บาท สาวนครชัยศรีนะคะ โตแล้วน้องป้ายน้องด่างนะคะนี่100 บาท มณีล้อมเพชรหน้าเดิมนะคะ มี2ต้นในกระถางนี่นะคะ ต้นนี้100 บาท แล้วต้นนี้เป็นลูกไม้ทองมาลินนะคะ เป็นบอนด่างเหลืองนะคะ ด่างเหลืองขาวนะคะ100 บาท ทองมาลิน โตไปน้องจะสวยนะ น้องชอบแดดแล้วก็มาดูมณีล้อมเพชรหน้าสวยนะคะนี่ มณีล้อมเพชรหน้าสวยนะคะ น้องด่างสวยมาก แต่อยู่ในไซส์กระถาง4นะคะ ต้นนี้150 บาท แล้วก็รัตนรุ่งเรืองด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อยู่ในไซส์กระถาง4นะคะ150 บาท แล้วก็มณีล้อมเพชรนะคะ หน้าดำแต่ด่างสวยมากนะคะ กระถางนี้200 บาทนะคะ น้องด่างสวยมาก แล้วมาดูไซส์กระถาง 5.5 กระถาง 6 นะคะ ต้นนี้ ศิลาหุ้มทองแผงด่างเหลืองนะคะเนี่ยอยู่ในกระถาง 5.5 ต้นนี้ 150 บาทนะคะ แล้วก็หนุมานประสานกายอยู่ในไซส์กระถาง 6 นะคะ 250 แล้วก็มณีล้อมเพชร มณีล้อมเพชรนะคะ อยู่ในไซส์กระถาง 6 นะคะ โตแล้วนะคะนี่ ต้นนี้ 350 นะคะนี่ไซส์โตแล้วนะคะ ด่างสวยมาก 350 แล้วก็มณีล้อมเพชรหน้าวาวๆต้นนี้นะคะ อยู่ในไซส์กระถาง 6 นะคะ หลอดใหม่น้องมาด่างสวยมาก แต่ใบนี้น้องจะช้ำนิดนึง แต่เป็นใบเบี้ยแล้ว เดี๋ยวน้องก็ทิ้งใบนี้ หลอดใหม่น้องมาสวยมากเลยนะคะเนี่ยไซส์โตแล้วนะคะไซส์ตั้งแม่แล้วน้องเริ่มสร้างหัวแล้ว กระถางนี้500 บาทนะคะ หน้าน้องสวยว้าวมาก แล้วก็มาต้นนี้ เป็นบอนเขียวเหลืองนะคะ น้องชื่อว่าเนตรนารีไม้ใหม่นะคะ อยู่ในไซส์กระถาง 6 นะคะ ต้นนี้550นะคะ เนตรนารี ต้นนี้คุณยายเอฟมาแพง ตั้งแต่น้องมี3ใบเล็กๆเนี่ย คุณยายเลี้ยงน้องมาหลายเดือนกว่าจะโตขนาดนี้นะคะ 550 บาท แล้วก็ รักเอ่ยไซส์กระถาง 6 นะคะ ด่างสวยมากเลยนะคะ กระถางนี้200 บาทนะคะนี่ แล้วก็ ศิลานักปราชญ์นะคะ นี่หลอดใหม่น้องมาสวยมาก นี่นะคะ อยู่ในไซส์กระถาง 6 ศิลานักปราชญ์ ต้นนี้250แล้วก็ซับพูนผลนะคะ หลอดใหม่น้องมาสวยมากเลยนะคะนี่ ออกส้มๆนะคะนี่ ด่างทุกใบนะคะ รัตนรุ่งเรืองอยู่ในไซส์กระถาง 5.5 ต้นนี้350นะคะ แล้วก็มา บัวสวรรค์นะคะ ไซส์กระถาง 5.5 ต้นนี้200 บาท แล้วก็มณีล้อมเพชรแผงนะคะ อยู่ในไซส์กระถาง 6 นะคะ ต้นนี้200 บาท แล้วก็รักเอ่ย รักเอ่ยอยู่ในแท้กระถาง 6 นะ เป็นฟอร์มกอนะคะ มี2ต้น นี่นะคะ ด่างขาวเหลืองมีครบทุกหน้า ต้นนี้400 บาทนะคะ อันนี้คุณยายพบมาน้องมาจากตู้น้องก็เลยยัง คอพับๆอยู่นะคะ น้องต้องปรับสภาพก่อน แล้วก็มาศิลานักปราชญ์ต้นนี้นะคะ แต่ใบนี้น้องจะด่างเทพมาก นี่นะคะศิลานักปราชญ์ต้นนี้200นะคะ แล้วก็เทพสายลุงหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ด่างส้มมาแล้วด่างส้มด่างชมพู อยู่ในกระถาง 5.5 นะคะ อันนี้200 บาท แล้วก็สาวนครชัยศรีต้นนี้นะคะ ด่างสวยมากนี่นะคะ ใส่กระถาง6ต้นนี้200แล้วก็ชมพูทวีปใส่กระถาง6นะคะนี่ต้นนี้150แล้วก็สาวนครชัยศรีแยกหน่อนะคะ ต้นนี้หลอดใหม่น้องมาแล้ว150 บาท แล้วก็พระธาตุวายู นี่นะคะ ต้นนี้200 บาทนะคะ อยู่ในไซส์กระถาง6นี่นะคะ สนใจต้นไหนแคปหน้าจอมาเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ แพ็คใส่ตะกร้าส่งไปรษณีย์เอสนะคะ ส่งวันเสาร์มีแต่ระบบโอนนะคะ ขอคนรอน้องได้นะคะ คุณยายเลี้ยงให้ สนใจชอบต้นไหนโทรมาหาคุณยายนะคะ คลิปนี้คุณยายก็ขอจบไปก่อน มีความสุขสนุกกับการชมบอนสีนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดนิ้วโป้งเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณยายในการทำคลิปนะคะ ในการจะได้มีท่านผู้ชมเห็นการขายของคุณยาย จะได้มีคนช่วยเอฟคุณยายนะคะ คลิปนี้คุณยายก็ขอจบไปก่อน มีความสุขสนุกกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ สวัสดีค่ะ